ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ ตัวเกม Apex Legends นะครับ Apex Legends กิน CPU ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมทำไปคลิปหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นวิธีที่สองแล้วกันนะครับ แต่ต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับ วิธีนี้นะครับ คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้จะ วิธีที่ผมจะสอนต่อไปจะเข้าไปปิด ไอตัว core นะครับของ CPU นะครับ ให้มันเหมือนกับมันทำงานน้อยลงนะครับ แต่ตามความคิดผมนะครับ ผมไปเจอที่ฝรั่งเขาสอนวิธีการแก้ไขปัญหามา แต่ตามความคิดผมนะครับ จริงๆ ถ้าเกมมันรันนะครับ CPU ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราไปปิด core มันครับ มันก็ ถ้าเราเรียก Task Manager นะครับ มันอาจจะดูลดลงนะครับ อัตราการกิน CPU นะครับ แต่จริงๆนะครับ ถึงเราปิดไปครึ่ง แต่เกมมันยังกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ มันก็กิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เราอาจจะมองเห็นใน Task Manager นะครับ เป็นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรืออาจจะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ในที่นี้ถ้าคุณลองทำดูแล้วคุณสบายใจ ก็จะลองทำตามดูก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณ ทำแล้วก็ ไม่เกิดอะไรขึ้นมานะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องทำตามก็ได้นะครับ แต่ถ้าสนใจนะครับ เดี๋ยวตามมาดูวิธีกันเลยนะครับ วิธีการนะครับ ให้คุณเปิดตัวเกม Apex Legends ขึ้นมานะครับ ให้คุณรันเกม Apex Legends นะครับขึ้นมานะครับ คุณรันนะครับ พอรันเสร็จนะครับ ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าคุณขี้เกียจรอนะครับ คุณจะกดปุ่ม Alternate กับแท็บพร้อมกันก็ได้นะครับ กดเพื่อออกจากตัวหน้าตัวเกมนะครับ ไม่ใช่ปิดเกมนะครับ ให้คุณออกจากหน้าตัวเกมมาที่หน้า เดสก์ท็อปแบบธรรมดาอย่างนี้ก่อนนะครับ คือถ้าคุณรอได้นะครับ คุณก็ไปที่หน้า Setting แล้วก็ปรับเป็นโหมด Windows แล้วก็ย่อหน้าต่างลงมานะครับ เสร็จให้มันเป็นหน้า เดสก์ท็อป อย่างนี้ เสร็จ คราวนี้นะครับ ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ อีกครั้งนะครับ ให้คุณกด Alternate Control Alternate Delete พร้อมกันนะครับ สามปุ่ม เพื่อเอ่อเพื่อเลือก Task Manager ขึ้นมา อ่าพอคุณหน้าต่าง Task Manager เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ คุณจะเห็นตัวเกมนะครับ Apex Legends นะครับ ให้คุณเอาเมาส์นะครับ มาจิ้มให้ขึ้นไฮไลท์นะครับ มันจะวิ่งไปวิ่งมานะครับ บางที พอขึ้นไฮไลท์เสร็จนะครับ ให้คุณคลิกขวา คลิกขวาเสร็จนะครับ คุณมาคลิกต่อที่คำว่า go to detail นะครับ พอมาถึงหน้าตัวเนี่ยครับ ไอ้ detail เสร็จนะครับ <coughs> คุณจะคุณจะเห็นไหมตัวเนี้ย Apex Legends นะครับ อาร์ ห้า เอ พี อี เอ็กซ์ ดอท อี เอ็กซ์ อี นะครับ ในที่นี้นะครับ ให้คุณคลิกขวา คลิกขวาเสร็จนะครับ ให้คุณมาที่ตัวนี้ set affinity อะไรเนี่ยครับ คลิกเลยนะครับ คุณจะเห็นนะ which which processor are allowed to run นะครับ จากปกตินะครับ มันจะ all all processor อยู่นะครับ ให้คุณเอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ คราวนี้คุณมาเลือกเป็นสัก สมมุติ สิบเอ็ด core นะครับเอาคุณก็มาเลือก สี่ core ห้า core นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ลองไปเปิดเกมดูนะครับ เปิดเกมดูว่ามันกิน CPU เท่าไหร่ แต่วิธีการนี้นะครับ ก็แค่แนะนำเป็นแนวทางนะครับ เกิดคุณทำแล้วก็คุณอาจจะสบายใจขึ้นมานะครับ ก็ลองทำตามกันดูนะครับ แต่ตามความคิดผมนะครับ ถึงเราจะไปปิด core มันนะครับ ปิด core มัน ปิด core มัน เกมมันกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ มันก็กิน ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ แต่เวลาเราเรียก Task Manager นะครับ มันก็อาจจะเห็นเป็นแค่ว่ากินแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์อะไรก็แล้วแต่พอเราไปปิด core มันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเล่นแล้วมันมันความรู้สึกมันดีขึ้น หรือว่าจะสบายใจขึ้นนะครับ คุณก็ลองทำตามกันดูก็ได้นะครับ ครับยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ